สวัสดีมิตรรักแฟนคลิปทุกท่านพบกับผมแอดมินต้อฮะจาก TG Motorbike ครับผม วันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราเข้ามาดูแลเจ้าตัว Aerox นะรู้สึกว่าจากการใช้งานมาเนี่ยพอสมควรเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้ฮะ ผมขับรถไปเนี่ยรู้สึกว่ายางมันซึมๆนะ ยางมันซึมตลอดเลยนะครับโดยที่ผมขับรถไปทำงานระยะทางเนี่ยประมาณ100กิโลเมตรนะครับ100กิโลเมตรเนี่ยแต่ว่า ผมเติมไปวันนี้ครับยางหลังเนี่ย34นะครับยางหน้าผมจะเติมที่ประมาณ30นะ30 34นะครับประจำ คราวนี้จะผ่านไป2วันนะครับ ยางมันอ่อนแล้วเข้าโค้งแล้วเรารู้ได้เลยนะครับยางมันอ่อนแล้วมันเป๋เวลาเข้าโค้งนะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย เข้าปั๊มน้ำมันแล้วไปเติมลมยางนะครับกลายเป็นว่าจาก34เนี่ยผ่านไปแค่2วันนะเหลืออยู่แค่18นะครับยางหลังนะยางหลังเหลือแค่18นะครับ ยางหน้าเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ28ฉะนั้นเนี่ยผมว่าไม่ติดปัญหานะครับที่ยางหน้านะแต่ว่าติดปัญหาที่ยางหลังนั่นแหละนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมก็เลย คิดว่าก็เลยไปหาข้อมูลนะ คิดว่ามันเกิดจากไอ้ตัว เวลาที่เรานี่ฮะ Aerox อะ เวลาที่เราเติมยางล้อหลังนะ พอดีช่างเขากำลังทำล้อหน้าอยู่ดีเลยนะครับเนี่ย ล้อหลังเนี่ยอย่างที่เราทราบกันครับในรุ่น Aerox นะ เวลาที่เราเนี่ย ระยะห่างเนี่ยและปกติเวลาที่เราไปเติมปั๊มอ่ะ ไอตัวหัวจุกเติมลมฮะมันจะเป็นข้อตรงคราวนี้เนี่ยมันยัดเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่า มันยัดเข้าไม่ได้แล้วผมต้องทำอย่างนี้ฮะผมจะต้องเอียง ทุกครั้งนะครับเวลาที่เติม ตลอดระยะเวลา3ปีที่ผ่านมาผมต้องเอียงอย่างนี้ฮะ เอียงเนี่ยออกมาผมเลยคิดว่าไอ้ตรงเนี้ย มันเกิดการลีกที่ตรงเนี้ยฮะมีปัญหาเข้ามาเนี่ย ไอ้ตรงจังหวะที่เราเอียงนี่แหละ นะครับเนี่ย ฉะนั้นมันเลยทำให้ตัวจุกยางเนี่ย น่าจะมีปัญหานะครับก็เลยเกิดการรั่วซึมที่ตรงนี้เพราะผมดูแล้วเนี่ยจากตัวยางนะ จากตัวยางเนี่ยไม่ได้มีจุดไหนที่มันจะเกิดการรั่วนะ ผมพยายามดู ตลอดระยะเวลา2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ แต่ยางตอนนี้เนี่ยเราเริ่มมีการแตกลายงาบ้างแล้วนะครับ ก็คงใช้ไปสักพักหนึ่งนะถ้าเริ่มลื่นมากกว่านี้ผมก็คงจะต้อง เปลี่ยนยางนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงครับว่ายาง เราจะใช้เป็นของไหนนะครับของอะไรดีนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่ตรงนี้แล้วกันนะฮะเนี่ยตรงจุกนะฮะมันเกิดปัญหาที่ตรงนี้แหละมาทำให้ผม จริงๆผมอยากเปลี่ยนตรงข้อนี้เป็นจุกงอเนี่ยมานานแล้วราคามันก็ไม่แรงนะแต่ว่า เรายังไม่มีโอกาสได้มาเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับตอนที่ผมเปลี่ยนยางผมก็ลืมบอกเขาว่าขอเปลี่ยนจุกนี้ไปเลยนะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาเปลี่ยนเลยครับ
นี่มันตกคู่ละ100
ใส่ได้ใช่ไหมล่ะพี่
ได้ครับ
อ่ะโอเคนี่คือ ตัวที่เราจะใส่นะครับพอดีเข้ามาที่ไบค์แมนนะพอดีไปเปิดคลิปมาพี่เมื่อกี้ อ่ะโอเคงั้นก็คู่ละ100นะครับแล้วก็ค่าแรง ร้อยละ150รวมกันทั้งหมดก็ประมาณ400ก็โอเคนะครับใส่ได้เลยเพราะว่าผมใส่เจ้า CBR 300เข้าไปแล้วโอเคกว่ากันเยอะเลย
นี่มันจะเป็นสแตนเลส
ครับ
พี่ครับ
ครับผม
อันเก่ามันต้องตัดออกเลยนะ
อะไรนะ
อันเก่ามันต้องตัดนะ
อันเก่า
ใช่มันต้องตัดไม่งั้นมันออกไม่ได้
ครับ ครับตัดเลยครับ
ไม่
เพราะยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วฮะ
เพราะยังไงเนี่ยเห็นไหมมันเป็น มันแตกมันเลยทำให้
ครับครับมันจอดตากแดดนานอย่างนี้แหละผม จัดการเลยนะครับ ก็เปลี่ยนเลยนะครับพี่ ไอ้ล้อหลังก็ด้วยนะพี่นะ
ได้ครับ
ครับผม ตรงเมื่อสักครู่เลยฮะที่ช่างเขาให้ดูนะผมว่ามันน่าจะเป็นที่ตรงนั้นแหละสำหรับล้อหลังนะที่มันมีเกิดไอตัว จุดรั่วออกมานะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฮะถ้าเป็นไปได้ผมยังเหมือนเดิมตอนที่ผมทำคลิปเปลี่ยนยางเนาะ ผมว่า อยากจะแนะนำครับแนะนำว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากที่จะเปลี่ยนข้อจุกนะครับไอ้ตัวจุกเนี่ย จากข้อตรงนะครับเป็นข้องอเหมือนกับผมเนี่ย ยังไงหาร้านนะครับที่เขามี ตัวเครื่องในการเปลี่ยนยาง น่าจะดีกว่านะครับ เราจะได้ save ในตัวของ ตัวล้อแม็กของเราด้วยนะจะได้ไม่มีรอยนะครับผมหรืออาจจะมีรอยได้น้อยที่สุดนะครับ ตอนนี้ช่างเขากำลังทำอยู่นะครับ น้ำมันเครื่องเท่าไหร่เลยพี่
ตัวไหนครับ
ตัวใส่นี่แหละนะครับ
ถ้าเป็นของยามาฮ่าเลยมันก็ตกรวมเปลี่ยนอยู่160 บาท
อ๋อประมาณ160นะพี่นะ
ใช่
ครับ160รวมน้ำมันเฟืองท้ายอะไรด้วยไหมพี่
น้ำมัน
ไม่รวม
ไม่รวมครับ น้ำมันเฟืองท้ายมันตกประมาณ60 บาทครับ
อ๋อครับครับ160นี่คือเกรด ไหนพี่
ก็
คือสังเคราะห์
กึ่งสังเคราะห์ครับ
คือสังเคราะห์ใช่ไหมฮะ160อ่ะโอเคผมก็คิดว่าน่าจะประมาณคือสังเคราะห์นี่แหละครับนะครับ160อ๋อก็มีของแต่งอยู่นะ ไฟเลี้ยว พี่เขามีไฟเลี้ยว LED เลย มีหลายแบบเลย ข้องอก็มี นะครับ อ๋อนี่ฮะ คุณชัยกับไบค์แมนนะครับ อ๋อ โอ้ดี ขึ้นเยอะเลย ตอนนี้พี่เขากำลังเช็คนะครับว่ายางเนี่ยมีรอยรั่วอยู่ตรงไหนไหมนะครับตรงตามจุดรอยต่อต่างๆนะ ดีเลยนะครับ ของเพื่อนๆที่บ้านถ้าสมมติว่าอยากจะรู้เหมือนของผมนะครับเมื่อสักครู่ที่ผมแจ้งไปนะว่าไอตัวจุกข้อต่อผมอ่ะมันมีการรั่วซึมนะครับผมก็เอาน้ำเนี่ยนะฮะน้ำสบู่นะ น้ำสบู่ เอาใส่นะฮะ เอาใส่เข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีฟองพอดีตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปให้เขาเข้ามาเปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับผมว่าไม่ยากถ้าสมมติเพื่อนๆอยากจะรู้แหละว่าจุดตรงไหนที่มันมี รอยรั่วซึมเล็กๆอย่างเงี้ยฮะเราใส่เข้าไปแล้วเราน่าจะเห็นเองนะครับผมไอตัวน้ำสบู่นะครับผสมน้ำสบู่แล้วก็ เอาใส่เลยนะครับ เลย ผมว่าเราก็จะเปลี่ยน เวลาที่เราเติมลมนะมันก็จะเติมง่ายขึ้นเหมือนตัว CBR 300 ของผมอะฮะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นตัวยางมิสเลอร์ผมก็ ให้ทางช่างเนี่ยเขา เปลี่ยนไปจุกข้องอเลยคราวนี้ก็เติมสบายเลยฮะ นะ ราคาก็ไม่ได้แพงนะจริงๆรวมๆกันก็สักประมาณ 300-400 เนี่ยฮะนะครับสำหรับตัวจุกนะถ้าคุณซื้อเองมันก็ราคาไม่แพงหรอก <laughs> นะครับ หาตาม Lazada มีเพียบเลยฮะราคาของตัวจุกข้องอนะ แต่ว่า เครื่องมือในการ เปลี่ยนนะครับนี่แหละที่เราไม่มีนะครับก็มาใช้บริการกับทางพี่ๆช่างได้นะผมว่าเอาอย่างนั้นดีกว่านะครับเพื่อความสบายใจของเราเองนะ เผื่อวันที่เราขับไปไกลๆเนาะขับไปทำงานหรือว่าขับไป ออกทริปนะครับเราจะได้มีความมั่นใจขึ้นนะครับสะดวกสบายมากขึ้น ขอตัวหลังเลยขอเช็ดเลยนะ โอเค ตัวอย่างข้างในมีปัญหาพี่
ก็
ผมปะมา จุดหนึ่ง
มีอันนี้อีกดอกนะครับ นี่ครับ
โอ้ตะปู ผมว่าน่าจะเป็นจุดนี้หรือเปล่าที่มันทำให้รั่ว
เพราะมันฝังพี่ ฝังมองไม่เห็นเลย
เออเนี่ยผมมองไม่เห็นเลย ตรงไหนวะเนี่ยอันเนี้ย
เนี่ยรูนี่ ใช่
อ๋อโอเคโอเคพี่งั้นคงต้องปาดก่อนนะ โอ้ นี่เลยฮะ น่าเรามองจากข้างนอกไม่เห็นเลยนะครับ จุดไหนล่ะเมื่อกี้ ไม่พี่ได้วงไหมไม่ได้อ๋อนี่โอเค เดี๋ยวพี่ปะให้ผมก่อนนะพี่นะ
ของผมสติมร้อน
ครับผมนั่นแหละพี่
ไม่ ได้ปะแล้วเหรอพี่ ตอนนี้มีแต่ตอนนี้เหลือแต่แทงอย่างเดียวเลย เพราะสติมร้อนปะแล้วมันไม่ค่อยอยู่ครับเดี๋ยวนี้
อ๋อ อ๋อครับครับ แทงไหมอะพี่
ใช่ครับ
อ่ะโอเคครับพี่
ก็เดี๋ยวใส่ด้านค่อยแทงข้างนอก
โอเค
เพราะสติมร้อนรับแล้วมันมีปัญหา
อืม แต่อันนี้ผมว่านี่ก็ไปด้วยอันเนี้ย <laughs> เพราะผมตอนผมทำไอ้ก่อนผมมาเนี่ยผมเช็คผมเอาไอ้นี่หยอด มันก็มีปัญหาอยู่แหละไอ้จุกยางนะฮะ โอ้แต่เมื่อกี้นี่ฝังมิดเลยนะ ผมก็พยายามไล่ดูเอามือไม่ใช่เอามือ เอามือลูบๆดูฮะ ก็ ไม่เจอนะว่ามีเหล็กมีอะไรทิ่มเข้าไปหรือเปล่านะครับ ผมว่าอันนี้ก็อีกอันนึงแหละที่ทำให้ เจ้ายางเราเนี่ยมัน มันเกิดการรั่วซึมนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับว่า อาจจะเป็นเหมือนผมก็ได้นะผมพยายามหาจุดข้างนอกนะครับหาไม่เจอนะ หาไม่เจอแต่คือเรายังขับได้เรื่อยๆไงฮะ เรายังขับได้เรื่อยๆนะแต่ว่ายางมันก็จะซึมซึมซึมไปทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยลองดูฮะลองดู ยังไงผมว่าถ้าสมมติเจอปัญหาในการรั่วซึมแล้วเราหาไม่เจอไงเข้าร้านดีกว่านะครับให้เขาเช็คดีกว่านะตอนนี้พี่เขาก็ใส่ เจ้าตัวจุก ข้องอนะ ตอนนี้พี่เขาเอาเนยมาทานนะครับจะได้อร่อยอร่อยอ๋อไม่ใช่ <laughs> ไปแมว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเอายางใส่เข้ากลับคืนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปแทงตัวหนอนทีนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเจ้า Aerox ของผมนะหากว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีปัญหาเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับสามารถที่จะพิมพ์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการแชร์ประสบการณ์หากว่าเพื่อนๆคนไหนมีข้อเสนอแนะที่ดีพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์เลยนะครับเพื่อที่จะแชร์ปัญหาและก็แชร์ประสบการณ์นี้ให้กับเพื่อนๆของเรานะ ส่วนตอนที่เราได้มีการป่ายางนะครับโดยการแทงตัวหนอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไว้ในคลิปถัดไปดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคลิปมันยาวแล้วนะโอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวสารจากพวกเรา TG Motorbike สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย